การเลือกศูนย์พักฟื้นที่เหมาะกับเรา สวัสดีครับทุกคน วันนี้ReBRAINก็มาพูดถึงเรื่องการเลือกศูนย์พักฟื้นที่เหมาะกับเรานั่นเอง ศูนย์พักฟื้นนะครับ ก็คือพื้นที่ที่ให้คนไข้เนี่ยมาพักฟื้นนอนค้างคืนได้ มีเตียงคนไข้ มีทีมพยาบาลดูแลนะครับ อันนี้คือศูนย์พักฟื้นขั้นพื้นฐาน เราก็จะให้คนไข้ของเรานะครับ ที่อาการยังไม่คงที่หรือมีความผิดปกติทางด้านอาการบางอย่าง ส่งให้ที่ศูนย์ดูแลก่อนในชั่วคราว ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ ที่คนไข้อาการยังไม่ดี คนไข้แต่ละประเภทนะครับ มีความต้องการที่จะได้รับหัตถการหรือการฟื้นฟูที่แตกต่างกัน ซึ่งตรงนี้แหละครับคือจุดสำคัญที่สุดที่เราจะเลือกว่าเราควรจะไปอยู่ศูนย์แบบไหนสำหรับศูนย์นะครับก็มีหลายประเภทเหมือนกัน อย่างเช่น ศูนย์ผู้สูงอายุ ศูนย์พักฟื้นธรรมดา ศูนย์ฟื้นฟูนะครับ หลักๆเนี่ยเราจะเห็นอยู่สามศูนย์ใหญ่ๆ ศูนย์ผู้สูงอายุก่อน ศูนย์ผู้สูงอายุนะครับ หลายๆที่เนี่ยก็จะเป็นศูนย์ที่มีผู้สูงอายุมาอยู่พัก ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นผู้สูงอายุที่ไม่ได้ป่วยสักเท่าไหร่ แต่ความสามารถลดลง ไม่ต้องการหัตถการหรือการพยาบาลมาก หรือว่าทางบ้านอาจจะยังไม่พร้อมที่จะดูแล มาฝากไว้ที่ศูนย์ช่วยดูแลช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับ ให้ช่วยดูแลช่วยการเคลื่อนไหว ช่วยคอยระวังนะครับ ซึ่งศูนย์นี้ก็จะมีความชำนาญในการประคองการดูแลขั้นพื้นฐาน ศูนย์ที่สองนะครับก็จะมีความชำนาญในเรื่องการทำหัตถการต่อเนื่องจากโรงพยาบาลที่ส่งต่อให้ดูแล อย่างเช่น การให้อาหารทางสาย การดูดเสมหะ การให้ยาตามมาตรฐานการพยาบาล หรือหัตถการอื่นๆที่ส่งต่อมาจากโรงพยาบาล ศูนย์ระดับสองเนี่ยก็จะสามารถดูแลได้ดีและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับคนไข้ที่มีอาการต้องได้รับหัตถการหรือการดูแลทางการพยาบาลต่อเนื่องจากโรงพยาบาล ลำดับที่สามนะครับก็คือศูนย์ฟื้นฟู นอกจากการให้หัตถการทางการพยาบาลการดูแลแล้วเนี่ยก็จะมีความสามารถในการฟื้นฟูเพิ่มขึ้นด้วย อย่างเช่นศูนย์ Golden Time ของเรานะครับก็จะมีการพยาบาลการดูแลนะครับด้วยพยาบาลวิชาชีพตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะฉะนั้นหัตถการทางการพยาบาลทำแผล suction ดูดเสมหะนะครับการให้ยาตามมาตรฐานเนี่ยตรงนี้ทำได้อยู่แล้ว นอกจากนี้ครับศูนย์ Golden Time เราก็จะมีการฟื้นฟูด้วยทีมสหวิชาชีพ ได้แก่นักกายภาพบำบัดที่มาฝึกการเคลื่อนไหว ฝึกนั่ง ฝึกยืนฝึกเดินทำให้คนไข้ดีขึ้น นักกิจกรรมบำบัดที่มาฝึกกระตุ้นการกลืน ฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กนะครับ ฝึกความเข้าใจ ฝึกการรับรู้ แล้วก็ยังมีนักอรรถบำบัดที่ฝึกการพูด ฝึกการสื่อสาร ฝึกการแปลภาษา รวมไปถึงแพทย์แผนจีนที่มาร่วมกันในการฝังเข็มลดอาการเกร็งลดอาการปวด ลักษณะแบบนี้ครับจะเป็นศูนย์ฟื้นฟูที่มีวิชาชีพต่างๆ มาร่วมให้การฟื้นฟูเพื่อให้คนไข้กลับมาดีขึ้นได้นั่นเอง คนไข้ที่เหมาะกับศูนย์ที่สามนะครับก็คือคนไข้ที่มีโอกาสหรือมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นได้และกลับมาดีขึ้นได้ ก็ขึ้นอยู่กับตัวโรคคนไข้ครับ อย่างเช่นคนไข้ stroke ช่วง Golden Period เนี่ยอยู่ในศูนย์ฟื้นฟูเนี่ยมีโอกาสกลับมายืนเดินและกลับไปใช้ชีวิตได้ดีเลย รวมไปถึงคนไข้ระบบประสาทต่างๆครับได้แก่คนไข้ไขสันหลังบาดเจ็บหรือคนไข้ผ่าตัดสมองผ่าตัดเนื้องอก นอกจากนี้ก็ยังมีคนไข้ที่ผ่าตัดลำไส้ผ่าตัดอื่นๆนะคนไข้ที่ผ่าตัดเนี่ยมีโอกาสดีขึ้นได้ค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นควรจะอยู่ในศูนย์ฟื้นฟูนั่นเอง พอเรารู้แบบนี้แล้วนะครับลองกลับไปสังเกตอาการคนไข้ของเราสักหน่อย แล้วดูว่าคนไข้ของเราเหมาะจะอยู่ในศูนย์ระดับไหน มีความต้องการสำหรับการดูแลทางการพยาบาลไหมหรือมีความต้องการการฟื้นฟูร่วมด้วยหรือเปล่า ยังไงลองกลับไปดู มีคำถามมีข้อสงสัยนะครับ มาคุยกับผมได้ ทุกวันพุธ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับ เจอกันที่ Facebook Page ReBRAIN กายภาพบำบัดสำหรับวันนี้ ReBRAIN ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปนี้เนาะยังไงก็ฝากช่อง ReBRAIN กายภาพบำบัดด้วยนะคะ เราจะลงคลิปทุกๆวันเสาร์ตอน สิบโมงเช้านะคะ ใครที่รู้สึกว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์นะคะปังฝากกดติดตามแล้วก็ส่งต่อไปให้พี่ๆคนอื่นๆด้วยนะคะ หรือว่าใครที่มีข้อสงสัยหรือว่ามีคำถามนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย ฝากไว้ด้วยนะคะ
สำหรับผมและทีมงานที่จะมาให้ความรู้นะครับ พวกเราเป็นคลินิกกายภาพบำบัดนะครับที่มีความชำนาญในเรื่องการดูแลคนไข้หลอดเลือดสมอง มีการบริการที่จะไปรักษาฟื้นฟูถึงที่บ้านเลยนะครับ ปัจจุบันก็ดูแลคนไข้ตั้งแต่กรุงเทพนนทบุรีปทุมธานี นครปฐมสมุทรปราการนะครับ แล้วก็พื้นที่ปริมณฑลอื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมีปัญหาเรื่องโรคหลอดเลือดสมอง อยู่ในพื้นที่บริเวณนี้เราสามารถไปดูแลได้ ถ้ายังไงฝากทีม ReBRAIN กายภาพบำบัดกันไว้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ